สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ฟลายพันดึกนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำเหยื่อตัวนี้นะ ก็ผมทำไปหลายตัวแล้วแหละ แต่ก็เหลืออีก 2 ตัวก็จะพอแล้วนะเดี๋ยวมาเลยมาถ่ายวิดีโอให้ดูหน่อย อันนี้คือ pattern เป็น nymph นะครับเลียนแบบตัวแมลง stonefly นะครับ ตัวใหญ่หน่อยนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ทำ copper john ตัวใหญ่ไปแล้ว เดี๋ยวก็เป็น nymph อีก pattern หนึ่งตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเบ็ดเนี่ยจริงๆมันเป็นทรงเบ็ด nymph เบ็ดตรงธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่ว่าผมเอามาดัดให้มันโค้งนะครับ โค้งนิดนึง ตัวเบ็ดก็ที่ใช้ก็จะเป็นอันนี้นะครับ nymph นะครับ เป็นเบ็ด nymph 2XL นะครับ ของ Mustad 2XL ก็คือก้านยาวกว่าปกตินะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป็น nymph ตัวที่ค่อนข้างหนักนะครับ เราก็จะเพิ่มตะกั่วก่อน แต่ว่าตัวนี้ไม่มีหัว bead head นะครับ ก็เลยต้องเพิ่มเยอะหน่อย ผมจะเพิ่มสัก 20 รอบนะครับ ตัวตะกั่วที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์.015นะครับ เป็นไซส์กลางๆนะนี่ครับ ต่อไปด้ายที่เราจะใช้นะครับ คือสีดำอันนี้ใช้เบอร์ใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะ เบอร์ 210 ซึ่งก็มันเป็นเหยื่อตัวใหญ่นั่นแหละ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือตัวนี้มันจะต้องทำ body ให้หนาหน่อย ก็เลยต้องใช้ตัวด้ายความใหญ่ของด้ายเนี่ยเป็นตัวปูพื้นให้มันหนานะครับ ถ้าใช้ด้ายเล็กมันก็จะเปลืองนะครับ แล้วเราก็พันเข้าไปครับ ตรงหัวนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาทำตรง เป็นหนวดของ nymph ก่อนนะครับ ตรงหนวดเนี่ยมาเราก็จะใช้ตัว Goose Biot นะครับ เป็นตัวหนวด แฉกออกมานะฮะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยหนวดเนี่ยมันต้องเล็กกว่าหาง เราก็เลยจะเลือกด้านที่เป็น ถ้าเป็น Goose Biot ให้เลือกด้านโคนนะครับ มันจะเรียวเล็กกว่า ตัดมา1คู่นะครับ ทีนี้วิธีง่ายๆนะครับ วางไว้ก่อน1อันนะ ตัวขนเนี่ยครับมันจะมีความโค้งด้านหนึ่งแล้วก็เป็นเหมือนด้านหลังด้านหนึ่งนะครับ เราเอาด้านหลังของปีกนะครับ ตรงของตัวขนเนี่ย หันเข้าหาตัวเบ็ดนะครับ วางไปแล้วก็พันครับ พัน2รอบพอครับ นี้อีกอันหนึ่งเราก็วางไว้กัน พยายามดึงให้ปลายมันเท่ากันนะครับเบี้ยวเอียงนิดหน่อยไม่ต้องไปซีเรียสครับ เสร็จแล้วเราพันเสร็จแล้วเราก็เลื่อนตะกั่วเข้ามาครับ ล็อกตัวตะกั่วไว้ใกล้ๆเคียงกับตัว ก้าน ตรงกลางก้านเบ็ดนะครับ พันปูพื้นไว้ก่อนครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ เสร็จแล้วเราพันมาตรงด้านหัวนะฮะทีนี้จะใส่ตัวลูกตามันก่อน ขั้นตอนต่อมาเราก็เอาเนี่ยครับสร้อยไข่ปลานะครับ คงหาได้ไม่ยากนะครับ แล้วเราก็ เอาครีมนะครับตัดออกมาหนึ่งคู่นะฮะ เสร็จแล้วทีนี้หงายเบ็ดขึ้นครับ วาง ลงไปครับแล้วก็พัน พยายามพันไขว้ไปมานะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับได้ไม่บิดแต่ว่าเดี๋ยวตอนท้ายเราใส่กาวก็ไม่ต้องห่วงมาก โอเค แล้วก็ทีนี้เราพันไปทางด้านโคนเบ็ดครับ เราจะพันมาลึกกว่าปกติหน่อยนะครับเสร็จแล้ว เอียงเบ็ดขึ้นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะใส่หางแต่ว่าก่อนใส่หางเนี่ย ให้เราใส่ นี่ครับเราเอาดับบิ้งมาทีนี้สีที่จะใช้เนี่ยเป็นสีเข้มนิดนึง นี่เป็นสีออกเขียวๆนะครับแล้วก็จะมีเส้นใยที่สะท้อนแสงนิดนึง ใส่ไปนิดเดียวครับเป็นตัวป้องตรงหางนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัว Good Biot ตัวเดิมนะครับแต่ทีนี้เราใช้ตรงแนวตรงกลางขึ้นไปนะครับถึงปลายมันจะใหญ่ขึ้นหน่อย ตัดมาหนึ่งคู่เหมือนกันครับทำเหมือนตัวเหยื่อคอปจรที่เคยทำให้ดูไปนะครับเรากลับด้านขน มองเห็นไหมเอ่ย มันก็กลับด้านขนมันจะเป็นแฉกนี้นะครับแล้วก็เรียงให้มันปลายเท่ากัน เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับที่เคยทำ วางขนลงไปนะครับ เปลี่ยนมือจับนะครับ ยกด้ายขึ้นเอานิ้วหนีบด้ายไว้นะครับ ทำนี้2รอบนะครับเราค่อยดึง แล้วก็พัก เสร็จแล้วจับตัวเบ็ดตั้งตรงครับ เราก็จะใช้ลวดสีดำนะครับ ใช้มีเดียม ผมจะพันเอาปลายลวดไปเกือบถึงตัวตาเหยื่อเลยนะ เพราะว่าเพื่อจะให้ body มันอ้วนขึ้นนะครับทั้งตัว นะครับเสร็จแล้วเราก็ตัดไว้ นี้เราพันปูพื้นนี่จุดสำคัญนะครับเราพันปูพื้นให้ตัวเหยื่อมันอ้วนขึ้นหน่อย ทำเหยื่ออย่าไปหวง material นะครับเพราะว่ามันจะเปลืองมันก็ต้องเปลืองนะครับทีนี้เนี่ยผมใช้ที่พักได้ดีกว่า คือแรกๆมันยังยาวอยู่นะก็ยังใช้มือดึงไหว แต่พอมันสั้นๆไปแล้วครับมันจะ ต้องใช้ครีมละ พยายามให้มันติดกันนะครับ ไม่ให้มีช่องว่าง มันจะพันอยู่ประมาณครึ่งตัวนะครับเสร็จแล้วเราก็ เก็บปลายของลวดนะครับให้เรียบร้อย พันไป ทีนี้เราเอาด้ายมาพักไว้ตรงส่วนกลางนะครับต่อจากตัวลวด ทีนี้ต่อไปเนี่ย ผมจะใช้ตัว skin ตัวนี้นะครับเนี่ยครับเป็นสี clear black ก็คือเวลาแกะออกมาเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นใสแล้วก็เป็นลายสีดำนะครับไกลตัดก่อนกะเอานะครับประมาณ 3-5 มิลนะ ไม่ตรงไม่เป็นไรครับไม่ต้องไปซีเรียสปึ๊บแกะมาเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นนี้มีความใสแล้วก็มีส่วนที่มันเป็นลายนะครับ เห็นไหม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเอาเส้นเนี้ยใส่ ไปที่หลังของเหยื่อ นะครับพักไว้ก่อนแล้วก็ต่อมาเรามาใส่ดับบิ้งเหมือนเดิมประมาณหนึ่งเอาเยอะไป นี้เวลาทำเนี่ยเราดึงทีละน้อยครับ แล้วก็ปั่นไปที่ตัวเบ็ด เสร็จแล้ว เราก็จะใช้ตัว hackle เหมือนเดิมนะครับเลือกมาสักเส้นหนึ่ง เอามาทำขามันนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือการดึงขนที่เราไม่ได้ใช้ออกก่อน แล้วก็ตัดก้านมันทิ้งครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราปลายกรรไกรเนี่ยครับจิ้มไป ตัดตรงแกนมันนะครับมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นะครับจะเห็นว่าด้านนี้ครับมันใหญ่กว่าด้านนี้เราก็เล็มขนออกนิดนึงโดยการดึง เห็นไหมมันก็จะประมาณพอๆกัน ทีนี้เราก็จะมาใส่ที่ เนี่ยครับเป็นด้านหลังของเหยื่อนะครับ วางเลยครับใส่ลงไปพันเบาๆก่อนนะฮะไม่ต้องไปแน่น เสร็จแล้วเนี่ยมันจะยาวเกินไปเราก็ดึงถอยกลับมาครับ เอาพอดีพอดีนะครับไม่ต้องไปถึงโคนตรงนี้นะปลายหางนะ พอพันไปอีกทีนึงให้แน่นเราก็ตัด ทิ้ง ทีนี้เนี่ยเราก็ใช้ตัวยางตัวนี้ตัวสกินตัวนี้ ทับกลับมาแต่นี้เราจะย่นไปทางด้านหลังนิดนึงฮะนะเลื่อนไปทางด้านหลัง แล้วก็พัน สัก 2-3 รอบให้แน่นครับแล้วก็ดึงกลับแล้วก็พันทับ แล้วก็เราจะทำขั้นตอนซ้ำกันนะครับ โดยการ ใช้ดับบิ้งเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็มาทำขาชั้นที่2เราก็ทำเหมือนเดิมครับเอาขน hackle ที่เหลือเนี่ยมา ตัดแกนตรงกลางมันออกมันก็จะได้เป็นตัว V เหมือนเดิม ถ้ามันใหญ่ไปมันเยอะไปเราก็ดึงเล็มมันออกหน่อยครับ นี่เราก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ตัวสกินนะครับพันทับ มาทับเหมือนเดิม นะฮะมันยาวไป นะครับ ทำเหมือนเดิมครับ ทับมาแล้วเลื่อนถอยหลังไปนิดนึงให้มันเป็นเหมือนขยักนะครับ เป็นเหมือนป้องของแมลงนะครับ ทีนี้ก็เล็มขน แฮกเกิลส่วนเกินออก แล้วก็ทำตัวขาส่วนที่3ครับ คู่ที่3แล้วก็เอาขนมัน เอาตัวสกินทับมาอีกทีครับ นี่ก็พัน มันก็จะได้ขาคร่าวๆ3คู่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้สกินที่เหลือเนี่ย เราพันมาข้อด้านหน้าของตัวตาเหยื่อนะครับ แล้วเราก็ตัด ทีนี้เราก็จบเงื่อนเลยครับ ใส่กาวนิดนึงนะครับ เพื่อความแข็งแรง เสร็จแล้วครับผม เหยื่อ Stonefly Nymph นะครับ ใครชอบนะครับ Fly Fishing หรือสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแชร์คลิปให้ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีวิดีโอพันเหยื่อมาเรื่อยๆนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ